สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ Tipp Thailand พาพี่น้องมาไปเที่ยวตลาดกลางดงค่ะอำเภอห้วยเม็กค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
แมงแคงหอมนะจ้า
พาพี่น้องมาเลาะตลาดเบิ่งยามมื้อเช้าค่ะ
แคงหอมค่ะขัวแล้วก็มีไปแกงค่ะแมงแคงหอมไปตำ
ค่ะพี่น้อง ของปลาหลายค่ะ
พอดี
แก้วน้ำผึ้งค่ะปูค่ะหา
ครับครับ พอดีเดินทางลงมาจากอุดรธานีเราจะไปร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ไปเมืองสาเกตนครครับ ช่วงเช้าอากาศเย็นครับ นี่คือตลาดใน
ตลาดกลางดงค่ะ
กลางดงอ่ารอยต่อ อ่าอำเภอห้วยเม็กไปย่างตลาดนะครับเนาะ
ไปตำแก้วด้วย
ท่านใดมีโอกาสมาแวะนะครับ อันนี้เบิ่งเบิ่งไอ้
แมงแคงค่ะ
ครับแมงแข้งหน่อยเนาะ
แมงแคงหอมค่ะขัวแล้วก็มีค่ะ
ค่ะแมงขาโป้ค่ะ
ครับครับเนี่ยแม่มันขายถุงละร้อย
ถุงถุงละร้อยค่ะถุงละร้อยถุงใหญ่ค่ะ
ถุงละร้อยเนาะแม่เนาะ
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
ถุงถุงน้อยห้าสิบบาทค่ะ
ใส่เวลาเก็บรวนบ่แม่นี่ยังไงได้
ก็เป็นมือแล้วค่ะ
ว่า
คุณเดี๋ยวค่ะคุณเพิ่นเอาใส่ในถุงมา
มึงแม่โอ้ตาสวรรค์เนาะ
คนเก็บมาส่งบ่แม่
บ่ค่ะ
โอ้ไปเก็บเองเล่นบ่ค่ะ
ค่า
มันจะหอมนะครับแมงแข้งแบบนั้นกับแมงแข้งคอเนาะ
ที่เพิ่งก็ได้เนี่ย
อันนี้เอิ้นแมงแข้งขาโป้เพิ่นว่า อันนี้เป็น ของหวานครับจากป่าครับ สมุนไพรครับ
แมงแคงหอมไปตำแก้วปูหน้าปูก้นเด้อค่ะเด้อหน่อไม้ไป
น้ำผึ้ง
พี่น้องมาเลย
แกงค่ะไข่มดแดงไปก้อย
มาเบิ่งไข่มดแดงของอันหน้าเพิ่น <laughs> ขออนุญาตเด้อครับ
จ้า
อันทะอันใบไอ้
แมงแคงหอมจ้าไข่มดแดง
ถาดละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละร้อยจ้า
ปูหน้าปูก้นค่ะ
โอ้ผงละร้อย
อันนี้ ไข่ผากเนาะค่ะ
จ้า
ไข่ผาก
อื
น้ำเผิงกับมีค่ะ
ม บรรยากาศยามเช้า
หน่อไม้หาซีแม่เลือกได้ค่ะห้าสิบบาท
ปาดอ่อนนะคะคุณนะคะต้นออกมาใหม่ๆ
ไม่ไม่จากสวนค่ะแม่แกงใส่กันเฮ็ดกับผักหวานค่ะ
ทริปไทยแลนด์ มาแวะตลาดนะครับตลาดกลางดงแม่เพิ่นก็ต้องจัดแจงนะ
แมงแคงหอม
จัดแจง
ถุงละร้อย
ปูหาสิบบาทค่ะปูหน้าปูก้นบ้านเฮาอีแม่
ครับ แกงใส่ปลาคอใหญ่เด้เนาะ
หาสิบบาทจ้าได้บักหลายมี
อืม
<laughs> มีหอดปูนาเนาะ
ค่ะปูหน้าปูก้น
ขออนุญาตนะครับ โอ้ปูนากำลังเขาง่ายนะช่วงนี้
น้ำผึ้งกับมีค่ะ
พึ่ง
น้ำผึ้งขวดเท่าไหร่ครับ
น้ำผึ้งขวดละห้าร้อยค่ะ
หวาน
โอ้น้ำผึ้งแกะขวดละห้าร้อย
ลดได้ค่ะต่อได้ค่ะ
จ้ามันหวานอยากต้ม ต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่ง
โมแปลเงินน้ำลูก
อันนี้ก็เป็นใบนะครับเนาะ ใบถุงละห้าสิบ
หวานเห็ด
อันนี้เห็ดขอนขาวเนาะ เห็ดขอนขาวถุงละห้าสิบบาท
แม่แข้งค่ะ ปูน้าปูก้นค่ะ
อันนี้เห็ดบด เห็ดบดกำลังงามๆเนาะ
แมงแข้งหอมกับมีค่ะ
รับมาอะไรพี่นี่
อยู่บ้านเนี่ยละค่ะ
บ่โอ้เพิ่นเพาะเองเนาะ
เอาไม้ไปแกงด้วยค่ะ
เห็ดบดงามเนาะ
เห็ดบดเพิ่นเพาะกำลังงามๆ
พาพี่น้องย่างเบิ่งก่อนค่ะ
เออ
ของท่านนี่หลายเลยค่ะมันยังเช้าอยู่
ครับ วันนี้ Tipp Thailand เดินทางมาจากอุดรธานีนะจะไปร้อยเอ็ดนะครับ มันเป็นขายหนังเนาะ
อ๋อหนังคือหนังเนาะ
เพิ่นกำลังชิมเด็ดแซ่บป่ะครับพี่ ครับครับครับ ท่านใดสนใจก็แวะเลยครับมีโอกาสเดินทางมา
ไปรีมันบ่ค่ะบ่หยาบมันบ่
เดินทางกัน น้ำพองกับนวล ห้วยเมฆลัดลงมาทางย่างตลาด เป็นตลาดกลางดงครับตลาดนัดทุกวันครับ นี่พวกผลิตภัณฑ์จากหนังเนาะ
หนังหนังแกงใส่ขี้เหล็กนะคะ
ครับแกงใส่เกี๊ยวเอาไปกับแก้มก็ได้ครับ
ซุปก็ได้อืมมีน้ำจิ้มเพิ่นมีน้ำจิ้มให้พร้อม
ครับ โอ้ยสวยๆสมปาก
แซ่บเนาะ มีหนังเพิ่นต้มแล้ว
<laughs> แก้มเบียร์
หนังแห้งก็มี
<laughs> แก้มเบียร์ครับ ขอบคุณครับ นี่หนังเข้มเนาะครับเนาะ ไปเผาหนาหนาวครับดังไฟผิงแล้วควนท้วนท้วนนี่กี้หนังครับนี่พี่น้อง
ยำจะเขียวหัก
<laughs> ป้าว่าตัวพา ลุงป้าไปเที่ยวโอ้บ่บังหอยเนาะ
ดูดูหอยอะไรมาดูค่ะลูก
ขออนุญาตครับอันนี้หอยยังเนาะครับนี่ครับ
หอยเดือครับหอยเดือหอยป่า
พี่เลี้ยงบ่หรือรับมาครับ
รับขึ้นมาครับ
เพิ่นเลี้ยงบ่คันเป็นหอยเลี้ยง
โบครับ
บ่เลี้ยงโอ้หอยปัง
เป็นหอยอยู่น้ำป่ากันโคกธรรมชาติ
มาแตะล่าวเหรอ
โบละครับ
สมัยเป็นเด็กน้อยพอเห็นอยู่
หาบางอย่างเลยเนาะ
อยู่บ้านเขาก็พอมีนะครับแต่มันบ่พอจะได้ขายครับ
อืมอันนี้หอยหอยปังหรือหอยโข่งครับ
หอยปังครับ
อันนี้หอยปัง
ครับมันนั่นเป็นหอยนาหอยโขง
อันนี้ก็หอย
อันนี้ก็เอิ้นหอยหยังฮะ
หอยนาครับหอยนาหอยโขง
ถุงละเท่าไหร่ครับพี่นี่
ถุงเล็กร้อยหนึ่งครับถุงใหญ่สองโลสองร้อย
อื ม
ไปลวกเนาะกินตำบักหุ่งแซ่บ
เนาะ ตำบักหุ่ง ขออนุญาตนะครับ เราจะเบิ่งเขียดครับเขียดแห้งเนาะ
นี่แตงโมเนี่ย
เขียดแห้ง นี่อะไรเนาะนี่
นั่นปลาไหลครับปลาไหลตัก
โอ้ปลาไหลตากแห้งครับพี่น้อง
ปลาไหลแห้งบ่
มันแหล่มันแหล่แม่น ขออนุญาตรับพี่รับไม้ใส่นี่
ปลาไหล
เพิ่นหามาส่งไหมครับเขาเจ้าใส่บ้างใส่กุ้ง
บ่ โอ้ครับผม อันนี้ปลาไหลครับเอียน เอียนครับสนใจมาเด้อครับพี่น้องมีโอกาสแวะเดินทางท่องเที่ยว เดินทางไปธุระว่าปังครับ มีโอกาสแวะตลาด
กระด้างสมปลา
อันนี้แม่นหยังนอในถุงนอ
ตลาดกลางดงครับอำเภอ
เขียดโม่
เขียดเขียดที่หม้อบ่คุณยาย
ห้วยเม็ก
แม่น
เขียดคุณยายไปหามาได้เสียงนอ
เขียด เขียดสาวโม่เขียดสาวโม่
มา
โอ้ เขียดที่หม้อ
กินไปยี่สิบบาท
มีหอยขมหอยจูบบ่
นี่ห้อยจั่วครับพี่น้อง
แมน
ครับครับ
ผักจานขมสมปลาปลาแห้งมีเบิดละ
กอก แม่คนขายพืชผักเนาะผักกันลังคมก็มี
อืมผักขม
คนไทยเคยกินไหมเนาะครับนี่ผักผักขมเนี่ย
มุกเตาเตาเตา
ผักขมเพิ่มพลัง อันนี้ของคนแก่ครับ
มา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 มีหมากมีผู้มีเกียงคูนปูนยามีเบิด
มา มาครู นี่ปูครับ อืม
แกนขมเด้อล่ะเด้อ
แต่ละเมื่อ ขายดีว่าแม่เป็นไงสภาพบางที
โอ้ยสภาพกับ
พอได้ขายยังบ่ครับ
พอไปเรื่อยๆ
อืมคนกับเดินทางหลายเนาะคนแวะซื้อดีเนาะ
คนกลับมาเรื่อยๆ
ครับครับครับ เอาขายดีๆครับแม่ขอบคุณครับ
เอาลูกเดียวลูกกินได้หมดละ
โอ้แม่สวัสดีครับ
ซอยซอยเลยอ่ะ
โอ้ แม่ปลูกเองบ่
มาละสิบบาท
เดี๋ยวรับผลมา
เต๋าซื้อเขามา
โอ้
มาละสิบเอาซอยแน่คนรอ
ครับครับ ครับครับครับแม่ครับ
หอยจูบจ้า ถุงละห้าสิบบาท
อืมนี่ห้อยจูบแม่มันเอามาขาย
ละโล
เอามีอยู่ค่ะ
ว่าจะมาไหมว่าจะจะขึ้นมาอยู่
บ่า เอา Tipp Thailand มาอุดหนุนแม่หน่อยเด้อ
โอ้ถั่ว
เอาถั่วก็อันนั้น
ถั่วฝักยาวมัดเท่าไหร่คะแม่
มาละสิบบาทจ้า
ยายมัดละสิบบาทบ่ค่ะ
หกพัน
พันบ่
ครับ
เอาจักมัดเอาไปตำเนาะ ค่ะ
อืม
พันสิบบาทค่ะคุณยาย
ถ่ายวิดีโออยู่ลูก
ท่านสุวรรณเช้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับทำไงลูกหอย
แซ่บบ่แซ่บบ่
ครับน้องออโต้ครับเรียนอยู่ชั้นไหนลูก
โอ้บ่แซ่บบ่เอาเงินเลยบ่
เบิ่งหาที่เบิ่ง
ชั้นสอง
อนุบาลสองใช่ไหม
พันปลูกเองบ่คุณยายเอาพันคุณยายค่ะให้ซิมเบิ่ง
ท่านปลูกคุณพ่ออยู่สวนเราไปซื้อเขา
เอาหนึ่งถุงเอาหนึ่งถุง เอาหนึ่งถุงลูก
หวานดี
เอามิ้ว
คุณยาย อันนี้มัดละสิบนะคะเห็นบ่ สี่สิบบาท
ปกติเดินทางมากก็จะมาแวะ แวะเบิ่งตลอดครับตลาด
เอาอีกว่า
เบิ่งสินค้าเนาะ สินค้าของชุมชนครับแถวโซนกาฬสินธุ์แถว
อันนี้ลูกใหญ่
ขอนแก่นโซนทางนี้นะครับ
ลูกใหญ่
นักท่องเที่ยวเพิ่นเดินทางมาเพิ่นจะ จะแวะแวะครับแวะแวะซื้อซื้อขาย
เก็บขมมันอ่อนนะคะเด้อผักเก็บขมเด้อไปแกงใส่ปลาอ่อนดีดีเก็บมาใหม่ๆจ้ะ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง อืมกำลังขมเนาะ <laughs>
อ่อนดี
โอ้งามเนาะแม่เนาะ เสียสิเสียได้แต่ด่านเนาะ
<laughs> ไปตั้งตีหา
โอ้ยแกงใส่ปลาคอใหญ่
เต้าน้อย
อืมพี่น้องมาเบิ่งเต่าหน่อย โอ้เต่าน้อย
อย่าจับ
เฮ้ยอยากจับ
เหรอ
ดูดิมีหวยไหม
เต่ามันจับมาได้ เต่า
มีหวยไหม
ไม่แตงโมด้วยค่ะ
ครับ
พ่อแตงโมคืออะไร
มีหวยไหม
เอาแตงโมคือ watermelon watermelon
จะต้องเล่นหลังคือ
yes ป่ะป่ะ
อ่าดู
ป่ะ
จะขาด
ป่ะป่ะ
ลืมผัว
อันนี้ผักอีหยังค่ะ
พาลุง
เอาลืมผัวจ้ะ
บ่เคย ผักลืมผัว
<laughs> โอ้
จ้ะ
โอ้
อันนี้พักเรื่องผัวพี่น้อง
ขายดีดี
โอ้
โอ้ผมเคยเกิดมาผมเคยผมก็เห็นได้ยินซื้อมาแต่โดนแล้ว
มันแซ่บมันแซ่บ
มันเป็นอันเอาไปแกงบ่จ้ะหรือมันโอ้ขัวใส่กบ
ถ้าถ้าเอาไปคั่วใส่กบ กินกับซุปหน่อไม้ก็ได้
ติ
บ่เคยเห็นแล้วแม่ทั้งเราเห็นไหม
เราคั่วกบสุกแล้วเราถิ่มลงแซ่บแซ่บ
บ่นี่บ่เคยเห็น
มันสิเป็นรสชาติจั่งใดจ้ะขมๆบ่
บ่บ่ขมนี่จั่งขม
บ่
มันเกิดมันเกิดธรรมชาติบ่
แม่น
โอ
เกิดนำข้างคันแทนา
้ผมก็ได้ยินผม
เนาะ
ดอกมันสีสีม่วง
ถ่ายภาพ ถ่ายภาพไป ภาพนิ่ง
อยู่นาบ่มีติ
บ่ค่อยเห็นบ่ค่อยมีทางนี้
อืมครับครับครับบ่บ่เคยเห็นไหมครับ
บาง
ผมได้ยินชื่อผมบ่เคยเห็นนี่ล่ะ
ขายดีดีว่าผักลุมผัวมันหยุดจับ
เขากินจังไดครับเนี่ย
กินอันกินกับซุปหน่อไม้กินดิบก็ได้จ้ะ
เอาไปเอาไปลวกมันบ่
กินดิบก็ได้
อืม ครับครับครับ
ถ่าย ถ่ายถ่ายรูปไว้ก่อน ขออนุญาตถ่ายได้ไหม
จ้า
เคยเห็น
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง ขออนุญาตนะครับ โอ้บอกกันเนี่ยก็เออเลยบกบกนะครับเนาะ บกพ้นครัวครับ มีบาร์โค้ดสแกนด้วยความถี่ อันนี้เรียกมันหนังเนาะเผือกมัน มันเผา โอ้แม่แข้งมันก็หลายรับมาพี่เรื่องไหนนี่
ไปหาน้ำปลา
บอก พัน อันนี้กบ กบหน่อยเนาะ
จ้า
ครับกบหน่อยถั่ว เพิ่นบ่ทันมาหลายครับช่วงเช้าๆเริ่มมา ครับโอ้นี่สมประจอมมาครับ <laughs>
อยากไปหาย่า อยากไปหาย่า
ส้ม
ไม่หยังค่ะส้มปลาน้อยป่ะค่ะ
ส้มอืม
โอ้ ส้มปลาน้อยเป็นพอดีกินป่ะค่ะ
ทีมไทยแลนด์กล้าเลยกล้าลองบ่ล่ะ
โอ้แซ่บแล้วเนาะซื้อไปจำอยู่
อ่า อ่าลองมัน
ปลาซิวนะคะ
สูตรใดเนาะครับนี่แนะนำหน่อยครับ
ค่ะ
สูตรใด
อันนี้รับเพิ่นมาค่ะ
<laughs> บ่
โอ้ ถุงเท่าไหร่ค่ะ
ถุงละเก้าบาทค่ะ
เอาบาท โอ้ถุงละสามบาทพี่มันกำลังแพง
น้องบ่แม่สิซื้อปลาอันสมปลาน้อยไปซิมจะถุงอยู่
โอ้เป็นตัวกับมีนะพี่เนาะ
แมนค่ะสามถุงห้าสิบรวมได้ค่ะ
นี่มิว Tipp Thailand ย่างละย่างละถุงอุดหนุนไปนะ
ต้มปลาขาว
อืม
แมนค่ะอันนี้ใส่มันใส่
อันนี้ไม่ยังค่ะ ใส่บ่ค่ะอ้าว
พี่อยู่อยู่บ้านไหนพี่
อยู่บ้านปะโอค่ะ คำปะโอ
ข้างในอยู่บ่
แมนค่ะประมาณสองกิโลกับหอด้
โอ แพงนี่เขาบ่ได้เช่าบ่หยังเนาะแม่นบ่
บ่ค่ะ
เป็นตลาดนัดชุมชนครับตลาด บ่แม่นตลาดดงระแนงเนี่ยเนาะอยู่นี่เนาะ
ตลาดดงระแนงค่ะ
อันนี้บ่ที่เขาเรียกเนาะโอ้ตลาดดงระแนงครับ
แมน
มันยังหรือเฮาเอิ้นทาง
มันได้ขึ้นอยู่กับย่างตลาดเนาะแม่นบ่
อำเภอห้วยเม็กค่ะ
โอ้ขึ้นห้วยเมฆ
ค่ะ
รอยต่อห้วยเมฆย่างตลาดพี่น้อง
แมนค่ะ
ครับโอเคขอบคุณครับ
หมูป่าบ่ค่ะใครบ่พี่น้อง
แมนค่ะหมูป่า
อันนี้แพ็คหมูป่าเนาะ
ปลาคุณแพ็คมาสำเร็จ
ไปผัดเผ็ดครับ ขอบคุณมากครับ
เอาแม่ถือให้
นี่ของหวาน <laughs> น้ำผึ้ง
แม่ถือให้ มาทางนี้ยังไม่ไปลูกมานี่ก่อน มันยังไม่ ถึงท้ายตลาด
ผู้หญิงอยาก
ผลไม้ ลำไยโอ้ยลำไยนอกฤดูกาลเนาะ
อยากกินลำไย
ละมด
ห้าสิบบาทลาโลหะ
ส้ม อันนี้มะขามหวาน บรรยากาศแม่ค้าเพิ่นกำลังเริ่มมาเนาะครับเนาะ
อยากมันน่ะจักอย่างไม่เกี่ยว
เดินเดินมาทางนี้ลูก
สวัสดีครับพาพี่น้องมาเบิ่งกัน แม่มันมาขาย บักท่านเนาะครับเนาะบักท่าน พันหวานได้สมแม่เนี่ย
หวานค่ะพันนม
ท่านหวาน พานก
พันกับนม พันพันนมสด
โอ้นมสดพันนมสด ทั่วปัวพี่น้องนี่ก็ตำหง มะกอกครับ พกคนขัวเนาะ อันนี้เป็นจิ้งหรีดเพิ่นทอดนะแม่ แม่น จิ้งหรีดโลเท่าไหร่แม่นี่
จานละห้าสิบค่ะ
จานละห้าสิบ จานละห้าสิบหมอนก็มีครับ หมอนเนาะนี่เนาะ
ค่ะอันดักแด้ค่ะ
ดักแด้โอ้ดักแด้เรียกผิด
ดักแด้ดักแด้
ผมเรียกผิดประจำ
แม่ฝากวางไว้เลยเด้อค่ะ
เอาวางไว้ทั้งคุณก็เลยค่ะจะเห็นง่าย
วางว่า
โอ้
มาทางนี้ไหมค่ะจะวางของ
ค่ะค่ะ
ปาโต้ป่ะ let's go ใส่รองเท้า อยากจะแตงโม คนรอ พาพี่น้องมาเบิ่ง มกหยังเนาะแม่นี่แม่
มกจักแด่ไม่เป่งค่ะแซ่บ้ๆชิมได้ค่ะ
โอ คุณแม่เป็นมกลักแก่เนาะ
ค่ะยาง
ครับ โอ้มิว
แม่เป่งก็มี
แม่เปียกงามๆบางเนาะ ไปหามาเองเหมือนกันเดียว
รับซื้อเพิ่น
บ่โอ้
หลายคน
มกละเท่าไหร่แม่ทานหนึ่ง
หมกละห้าสิบสามหมกร้อยสี่สิบ
โอ้ มกละห้าสิบ
อยากบ่เอาชิมเบิง
โต้เคยกินไหม
เออ
ดักแด้ลูก
ดักแด้แซ่บๆชิมเบิง
ทุกครับสิ
ยายให้ชิมอร่อยดีเด้อ
<laughs> เกิน โอ้ถั่วลิสง โมคุณหมก
มีหยังบ่มีหยังมีซ้ำนี่
มีหวายเนาะมีบวบมีหวายเพิ่นปอกนะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าครับอยู่ตลาดดงระแนง อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศยามเช้า ไข่ผำ
เห็ดฟาร์มจ้าเห็ดหวายผักหวานค่ะ
ผำ มีผักหวานนะพี่น้อง
จ้า
งามๆ
สวยๆเลยค่ะ
พี่ไปรับมาบ่ได้ไหน
จ้ารับมาค่ะ
โอ
มีแต่รับจ้า
้ ครับ งามเนาะ
งามค่ะ มาใหม่ๆสด
ระวัง ยอดสีทองไหม มีไข่พำพี่น้องไข่แกงกิน แกงไข่พำเลย แซ่บ เดี๋ยวมาอุดหนุนครับ
ๆเห็ดบดเห็ดขอนขาวก็มีเด้อค่ะเด้อ
อืม
มาดูนี่มาดูนี่
อืม
เอาแม่สวัสดีครับแม่
ครับ
โอ้ยพอแล้วเจ้าเก่า
อืมเจ้าเก่าเจ้าเดิมลูก
โอ้ยขาประจำแม่
อ่ะจำเป๊ะเลยลูก
เอาที่ไปแรงชิมชิมให้พี่น้องเบิ่ง
เอาซิแม่ลูก
โอ้ซิมป่ะค่ะ
แม่น
จ้า
ขออนุญาตซิมไปเลยค่ะแม่
เออจำเป๊ะเลยลูกละแซ่บๆลูก
เป็นลูกค้า
หนังค่ะ
อันนี้ขมอันนี้เปรี้ยวลูก
โอ้นี่ขมเนาะค่ะ
เออ
แมน
เป็นลูกค้าเมียเพิ่นประจำ
เออจำเป๊ะเลยลูกอร่อยลูก
แซ่บค่ะ
แม่ซื้อว่างไหนก่อนลืม
อันนี้ แม่สมหมายอาจดวงดีลูก
เออตลาดดงนะหัวระแนง
เออไปต้มยำต้มแซ่บลูก
อันไหนบ่า
แกงใส่กิเล็กอะไรคะ
มีโอกาส มาอุดหนุนเพิ่นได้
ไม่มีอันหวานโลกตั้งแต่เผ็ด
ค่ะจอบเป็นเอ็นแก้วลูกเป็นเล็บเป็นหูหางคางดัง
เปรี้ยวกับขม
นี่หวานเหรอ
รวมมิตร จ้ะ หนึ่งสมอันหนึ่งคมลูกละ
นี่หวานไหม
หืม
ครึ่งโลห้าสิบบาทลูกโลละร้อยลูก
ไหนหวาน
ไม่เอาแม่
จ้ะ
เอาเลย
อันนี้ห้าสิบอันนี้ห้าสิบ
จ้ะ
ใส่ใส่อันใส่ยางละถุงแล้วแม่
จ้ะจ้ะ
โอ้แซ่บ
จับเป๊ะเลยล่ะ
เอาขายดีแม่ขายดี
จ้าขอบคุณหลาย
ขาประจำ
ขายประจำเนี่ย
<laughs> ไก่มั่มเดี๋ยวซื้อแต่น้ำแม่
ที่ไปเรียนเป็นขาประจำเบิ่นบ่เห็นหน้าแล้วขออนุญาต
รับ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 เต็ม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 
แกงใส่ผักขี้เหล็ก
แม่ลูกแซ่บลูกล่ะ
มื้อแลงแซ่บ
มาซื้อกับแม่มันประจำครับ
ๆทานบ่ได้ค่ะหนังแซ่บ
ยายให้ละหกขีดเลยลูก
แม่สมหมายตลาดดงระแนงค่ะ
จ้า ตลาดดงระแนงลูกล่ะ
ค่ะอำเภอห้วยเม็กค่ะ
จ้า จังหวัดกาฬสินธุ์นะ
จังหวัดกาฬสินธุ์ตลาดกลางป่ากลางดง
เออ
มีแต่ของป่า
รสหวาน
ใส่ไปได้เฮ็ดโดนบ่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเป็นสิ
โอ้ยอีพ่อหาต้มสามสี่ชั่วโมงแล้วลูกเมื่อยแอแล
บ่ ต้มเฮาจังขูดบ่จังได๋การการเฮ็ด
เขาเผาไฟลูกเขาก็มาขูดออก
เอาเรามาต้มเหรอแม่
แล้วก็มาต้มลูก
อืมเขาเรามาต้มมาขูดออก
จ้า
อ๋อ
แมวนี่ให้แถมให้กินน้ำตาล
ครับขอบคุณครับแม่แม่มันแถม
อันนี้ขาจอกล้วนๆลูก
เอาขายดีแม่ขอบคุณครับ
เป็นไดมีโอกาสแวะมาเด้อค่ะตลาดกลางดงค่ะ
อืมครับ อืม
ค่ะ
เป็นกับแกล้มก็แซ่บเนาะ
ห้วยเม็กค่ะ
จ้ากับแกมยำแกงขี้เหล็กลูกอร่อย
อ่า
ขอบคุณครับ
จ้า
เก้าบาทไม่กินนะ
เอาสองถุง
ใช่ครับ
เอาพี่สองถุง
จะถุงจ้ะ
สองถุงนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปลูกมึงจะเอาอะไร
เอาไปครับไปแกงครับพี่น้อง เคยกินเหรอมันแซ่บอยู่
มันเปรี้ยวนะหนูจะกินได้ไหมล่ะ
เฮ็ดเพิ่นก็มีขายเฮ็ดนี่พี่ก็รับมาบ่
จ้ามีแต่รับหมดเลยค่ะพี่
เอาลูกซ้ายกับเขาลูกซ้าย
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทั้งนี้ ดีครับ โอ้เขียดหน่อยเขียดหน้าหน่อยมิว จิตตาแดงพาพาเบิ่งจิตตาหน้าหน่อยครับ ทุกบาท เขียดที่จับได้เนาะ เจ้าสวรรค์ ปูนาครับพี่น้อง
เรื่องลูกทองใด
Tipp Thailand ครับ ภาษาอังกฤษ Tipp Thailand สมอ แตงกวาไข่ผำ อันนี้มก
ดักแดดแซ่บดิ
มกระแก้ว มกระแด
แดดมันแป้งแซ่บ
นี่ดักดักแก่นะครับเนาะ
ๆดักแดดแซ่บแซ่บ
ไอ้มกไอ้
แม่เป้ง
แม่เป้มดแดงครับผม
บอกคนมาซื้อน้ำมันยาขายเนี่ย
เรียนเชิญพี่น้องมีโอกาสเดินทางมาทั้ง
กลางดงระแนง
ย่างตลาดทั้งห้วยเม็กครับ
จำกุ้งก็มีนะ
ทางตลาดข้างทางโอ้จักบาทแม่นี่
จำกุ้ง สี่สิบสามถุงร้อย
อืมแต่แซ่บเนาะ
อันนี้กุ้งน้อยกุ้งฝอย กุ้งฝอยกุ้งนะ
ครับครับโอ้
แซ่บได้หายาก
ครับครับเดี๋ยวกลับมาแม่ พาพี่น้องมาเบิ่งกัน ผลไม้เนาะอันนี้พุทรานะครับ บักขั้นนะครับ
เห็นตัวนั้น
ถุงละยี่สิบบาท
ออโต้จะดูตัวตุ่นเห็นตัวตุ่น
อันนี้ส้ม
พ่อตัวตุน
อันนี้องุ่น องุ่นครับพี่น้องขออนุญาตนะครับ อันนี้คำหวานครับผม มะม่วงมะม่วงนี่ มะม่วงสามฤดูวะนี่ครับ รูปสวยเลย ครับ ขมิ้น
เดี๋ยวพาไปดู นั่นน่ะให้พ่อพาไปดูดูตัวตุ่นตัวตุ่น
อันนี้ลูกพับลูกพับครับ ส้ม
ตุนโอ้ตุตุน
โอ้ตุ่นมันเห็นตัวตุ่น
โอ้ปูปูหน้างามบ่เนาะ
ตัวตุน
โอ้แต่สวรรค์ตัวมันงามๆเนี่ย อันนี้ของแห้งปลาหมึกพวกปลาหมึกครับปลาทู ปลาทูปลาหมึก ตามราคาเลย สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ ของแห้งคนหลายครับสนใจมากเด้อพี่น้องครับมีโอกาสเดินทาง เส้นทางไอ้ย่างตลาดห้วยเม็กนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าครับ
ขออนุญาตวางกันนะคะ
อันนี้ผักกับถั่วเนาะ
มาจ้ากล้วยจ้า
โอ้กล้วย
ยี่สิบบาทจ้ากล้วยสามสิบจ้า
กล้วยกล้วยหอมป่ะครับนี่
จ้า
เป็นหอมทองป่ะครับนี่
จ้า
กล้วยหอม
ยี่สิบจ้า
หอมทองเหรอ
จ้า
โอ้ ดีงาม
ขอบคุณหลายๆจ้า
อืมอันนี้เห็ดนะครับพี่น้อง
ปูนากับมีนะคะแมงแข้งหอมจ้า
ขออนุญาตครับมีผักหวาน โอ้ยได้ของสดๆงามๆมีสมหม้อกับซ้ายสมครับพี่น้อง
สมอขามป้อม
โอ้ยสมหม้อ มีหวายครับ มีบักท่าน โอ้อาหารธรรมชาติหลายเนาะอันนี้แม่งแข้งครับ ปูนาคนกำลังแพ็กใส่ถุง ถุงอะไรแม่นี่
ถุงละห้าสิบอันนั้นสี่สิบบาท
ขัวเนาะล่างนี่ขัว
ไปดองแล้วมั้ง
ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งข้างบน ครับ
กล้วยจ้ากล้วยจ้า
ครับเนี่ย
ปูนะห้าสิบบาทนะ ค่ะ เดี๋ยวจะซื้อไปไปคั่วให้ออโต้อยู่ เอาโอ้ยเอาไปเลี้ยงมา
ผักหวาน
อ่ะ มื้อนี้ก็ท้ายนี้ก็
ค่ะ อา
Tipp Thailand ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะตลาดดงระแนง
ขออนุญาตอัน ค่ะ
ครับ วันนี้เราลงมาทางร้อยเอ็ดเนาะทางอีสานตอนกลางเดี๋ยวจะมีหยังจะแนะนำพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายพี่น้องไปเบิ่งเนาะ
กวน ตัวเล็กกวน
ฝากเป็นกำลังใจครับ
ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ อันไหน อะไรอุ้ยตัวอะไร แล้วแม่ไปเอาปูก่อนไป